สวัสดีค่ะมาพร้อมกับเสียงกระดิ่งกริ่งทองนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาต่อกันภาค2นะคะเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนาะเราก็ได้มีโอกาสรู้แล้วว่านะอาหารสิ่งใดที่ทำให้กินแล้วหน้าแก่ไวเรารู้ไป4อย่างแล้วใช่ไหมคะระหว่างรอเพื่อนเข้ามานะคะก็มาทบทวนกันหน่อยนะคะว่าไอ้4อย่างที่เราทำให้แก่ไวเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะอย่างที่1เลยนะคะก็คือน้ำตาลเป็นที่แน่เลยนะคะน้ำตาลนะและเพราะว่าเรานะคะรู้อยู่ว่าน้ำตาลกินเข้าไปเยอะๆว่าทำให้คอลลาเจนของเราเนี่ยแข็งและเปราะเนาะก็ทำให้หน้าของเราซึ่งอุดมไปด้วยคอลลาเจนเนี่ยแข็งและเปราะนะคะสวัสดีค่ะน้องกิตรินีพานแก่นยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับพี่กระต่ายพานิชาจากบุรีรัมย์นะคะแล้วก็สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กทองสุตานะคะจากปากน้ำโอ้โห มากันหลายที่หลายทางเลยนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะโค้ชขออนุญาตนะคะใส่เสื้อแบบนี้ซะหน่อยเปิดไหล่เพื่อว่าโชว์นิดนึงว่ามีกล้ามเล็กน้อยโอ้ ตอนนี้การที่เรานะคะรู้แล้วว่า8สิ่งรู้ไปแล้ว4สิ่งนะสวัสดีค่ะนิเรนูนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์น้องกิตนีเนี่ยคุ้นๆอยู่นะคะรายงานตัวมาหน่อยสิคะว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยสวัสดีค่ะโค้ชนีวันนี้อาจจะเสียงเซ็กซี่ไปนิดนึงก็คือร้องเพลงเยอะไปหน่อยคือตอนนี้เนี่ย คาราโอเกะเขาเปิดแล้วใช่ไหมคะก็เราก็แบบเผลอไปนิดนึงนะคะก็ร้องคาราโอเกะดึกไปนิดนึงนะพูดเล่นพูดเล่นเราอยากเชิญชวนทุกคนนะให้นอนแต่หัวค่ำอยู่แล้วแต่บังเอิญในช่วงที่ผ่านมาตัวเองเนี่ยงานค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยอดหลับอดนอนไปนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะน้องวรรณสนที่รักนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะวันนี้ท่านที่เข้ามาในห้องนี้เพราะมีวัตถุประสงค์เดียวกันนะก็คือนะคะไม่ต้องการหน้าแก่ถูกไหมคะวัตถุประสงค์แอบแฝงคืออะไรทราบไหมคะหน้าที่แก่เนี่ยที่แน่แท้คือสุขภาพมันแย่ไปด้วยวันนี้ถ้าเรารักษาใบหน้าของเราให้อ่อนเยาว์นะก็เท่ากับเราดูแลสุขภาพข้างในให้แข็งแรงนั่นแหละมันเป็นเรื่องเดียวกันนะ เรามาสรุปใจความสำคัญของเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาก่อนว่า4สิ่งที่พูดไปแล้วอย่างแรกก็คือน้ำตาลเพราะเรารู้แล้วว่าน้ำตาลเนี่ยมันไปจับกับโมเลกุลของคอลลาเจนนะคะซึ่งจะอยู่ตามผิวหน้าตามกระดูกตามเส้นเลือดมันจับตรงไหนมันก็แข็งตรงนั้นมันก็ทำให้คอลลาเจนของเราเปราะผิวพรรณก็เหี่ยวย่นง่ายใช่ไหมหลอดเลือดก็ยืดหยุ่นไม่ดีก็อาจจะก่อไปถึงโรคความดันโลหิตสูงเลยทีเดียวนะรวมไปถึงนะคะน้ำตาลไปกระตุ้นกลไกการอักเสบผ่านการเรียกอินซูลินออกมาจากตับอ่อนเยอะๆนะเดี๋ยวมีโอกาสวันข้างหน้านะคะจะมาพูดเรื่องอินซูลินก่อให้เกิดการอักเสบจากการกระตุ้นของน้ำตาลล้วนๆเลยนะโอเค สิ่งที่2นะคะที่ได้เรียนรู้ไปแล้วในวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะนอกจากน้ำตาลแล้วนะคะก็คือเราจำง่ายๆเลยนะคะเพราะว่าสสสนะคะส่งเสริมสุขภาพนะคะร่วมกับอย.ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะรณรงค์อยู่แล้วว่าให้เราเนี่ยกินอาหารที่หวานน้อยนะเค็มน้อยนะและก็มันน้อยแปลว่าอะไรแปลว่าเจ้าอาหารหวานมันและเค็มนี้แหละคือตัวก่อความแก่ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะอยากจะ แบ่งปันความรู้ดีๆให้เพื่อนของเราสุขภาพดีหน้าไม่แก่สุขภาพนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยก็แชร์ออกไปได้เลยนะคะด้วยความยินดีนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับความรู้อันนี้ฟรีๆแล้วก็ไปเปลี่ยนตัวเองใหม่นะคะสวัสดีค่ะพี่อารมณ์สมโพธนะคะสวัสดีค่ะพี่แดงนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ สิ่งที่สองนะคะก็คือนอกจากหวานแล้วก็มามันนะคะมันเนี่ยความมันเนี่ยมันมี2แบบใช่ไหมมันจากไขมันดีกับมันจากไขมันเลวไอ้มันที่ทำให้ร่างกายหน้าตาเราแก่ร่างกายเราเจ็บป่วยมันเป็นมันจากไขมันเร็วได้แก่ไขมันจากเนื้อสัตว์ที่เขาเรียกว่าสัตว์เนื้อแดงมันจะมีไขมันอิ่มตัวซึ่งทำให้เยื่อหุ้มเซลล์ของเราซึ่งเปรียบเหมือนผนังลูกบอลเนาะสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงไปแล้วมันจะแข็งนะคะมันก็ไม่อนุญาตให้วิตามินและสารอาหารเข้าเซลล์เพราะฉะนั้นเซลล์เราก็ไม่ได้วิตามินไม่ได้สารอาหารมันก็จะแก่ไวเฉาไวใช่ป่ะและที่สำคัญนะคะมันก็จะอมสารพิษไว้ในเซลล์เพราะว่าผนังเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมันแทรกไปด้วยไขมันกลุ่มไขมันเลวทำให้เยื่อหุ้มเซลล์ของเราแข็ง ของดีเข้าไม่ได้ของร้ายก็ออกไม่ได้เช่นกันก็แปลว่าเซลล์ของเราก็จะอมพิษใบหน้าหรือผิวพรรณก็จะหมองคล้ำได้ถูกไหมคะอ่ะอันนี้คือประเด็นในเรื่องของไขมันเร็วนอกจากไขมันอิ่มตัวนะคะสวัสดีค่ะคุณไหมแสงอรุณนะคะยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะพี่สมศรีนะคะพี่แดงสมศรีของเรานะคะนอกจากไขมันอิ่มตัวจากเนื้อสัตว์สีแดงแล้วนะคะก็ยังมีไขมันที่มาจากไขมันกลุ่มเบเกอรี่ที่เขาเรียกว่าไขมันทรานส์มาจากขนมเค้กขนมปังนะคะแม้กระทั่งเฟรนช์ฟรายอาหารทอดฟาสต์ฟู้ดอันนี้ก็เป็นไขมันที่เมื่อเข้าสู่เซลล์แล้วทำให้ผนังเซลล์ของเราเนี่ยเกิดอาการแข็งและไม่อนุญาตให้สารดีเข้าไม่อนุญาตให้สารพิษออกอันนี้แหละคือจุดทำให้เซลล์ของเราเนี่ยแก่เสื่อมวัยแล้วก็เป็นต้นเหตุทำให้เราหน้าแก่ค่ะมันเนี่ยรู้ไปแล้วนะคะแต่ตรงกันข้ามนะคะถ้าเราเนี่ยมันกินไขมันดีซึ่งมีอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นปลาทะเลน้ำลึกๆที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการทอดเนาะเอาไปนึ่งนะหรือแม้กระทั่งปลาดิบอย่างนี้นะคะที่เป็นปลาทะเลเนาะเพราะว่าปลาน้ำจืดเนี่ยไม่ควรกินดิบนะปลาน้ำจืดเนี่ยอุดมไปด้วยนะคะ เขาเรียกว่าพยาธิเนาะมันจะเป็นก้อนซิสเล็กๆค่ะเป็นซิสพยาธิอยู่ในเนื้อปลาได้ทำให้เราเนี่ยเป็นเช่นพยาธิตัวจงตัวจี๊ดเนาะปลาดิบอย่าไปกินถ้าเป็นปลาน้ำจืดสามารถกินปลาทะเลดิบได้เพราะมันไม่มีกลุ่มของโรคพยาธินะคะอันนี้นอกจากปลาทะเลน้ำลึกที่มีไขมัน ไขมันดีที่เขาเรียกว่าโอเมก้า 3 แล้วเรายังสามารถพบได้ในพืชหลายชนิดโดยเฉพาะพืชตระกูลถั่วไม่ว่าจะถั่วเหลืองนะคะหรือน้ำมันมะกอกนะคะหรือแม้กระทั่งอะโวคาโดหรือประเภทถั่ววอลนัทอย่างนี้มีเยอะมากๆเลยนะคะให้ไขมันดีไขมันดีเนี่ยส่งผลทำให้เยื่อหุ้มเซลล์ของเรานิ่ม นิ่มแล้วก็อนุญาตให้สารดีเข้าเซลล์นะเข้าเซลล์ได้และอนุญาตให้สารร้ายขับออกจากเซลล์เมื่อเซลล์เราขับสารร้ายออกเอาสารดีอย่างวิตามินและสารอาหารเข้าหน้าตาผิวพรรณของเราก็ใสด้วยอัตโนมัตินะอันนี้ทบทวนอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะคะข้อที่3หวานมันและเค็มค่ะเค็มเนี่ยทำให้ผิวเราแห้งกร้านเพราะความเค็มคือในรูปความหมายในวงเล็บคือโซเดียมโมเลกุลของโซเดียมเนี่ยมันจะดูดน้ำไว้กับตัวมันเองมันก็จะแย่งน้ำออกจากเซลล์ของเราเซลล์ของเรานะคะก็จะขาดน้ำนะคะสูญเสียน้ำออกไปก็ทำให้เซลล์ของเรากร้านนะคะแห้งแล้วก็ที่สำคัญนะคะเวลาเราได้รับโซเดียมเข้าไปมากๆอย่าเข้าใจผิดว่ากินน้ำเข้าไปเพื่อขับไล่แล้วมันจะลดโซเดียมได้นะคะปริมาณโซเดียมมันยังคงอยู่เท่าเดิมแถมซ้ำร้ายมันทำให้เราเนี่ยเกิดแรงดันโลหิตในเลือดเพิ่มขึ้นด้วย วิธีที่ดีที่สุดก็คือลดการกินให้น้อยลงและวิธีที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราจำเป็นต้องกินไม่ว่าโซเดียมนั้นมันจะอยู่ในรูปของเค็มๆกะปิน้ำปลาผงชูรสหรือโซเดียมในรูปของผงฟูซึ่งอยู่ในรูปอาหารแบบแปรรูปแบบอาหารเบเกอรี่ใช่ไหมมันเข้ามาแล้วเนี่ยทำไงได้เราอยากกินมันก็อยากอร่อยอยากกินใช่ไหมคะมีข้อแนะนำอันนึงอันนี้บอกวิธีแก้ถ้าไม่ให้โซเดียมอยู่กับในร่างกายเยอะนะคะก็คือเรากินอาหารกลุ่มที่มีโพแทสเซียมสูงๆเข้าไปนิดนึงนะคะเช่นผักใบเขียวนะคะ แอปเปิลอย่างนี้ส้มอย่างนี้กล้วยอย่างนี้นะคะมันจะช่วยไปลบล้างฤทธิ์ของโซเดียมและทำให้โซเดียมในร่างกายของเราเนี่ยค่อยๆลดลงและขับทิ้งออกทางปัสสาวะผลร้ายถ้าเราปล่อยให้โซเดียมในเลือดของเราเยอะเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นโรคความดันหรือโรคไตนะทราบไหมคะกระดูกผุไวแน่นอน เพราะทุกครั้งที่ร่างกายเนี่ยขับโซเดียมเกิดอะไรขึ้นทราบไหมคะมันก็จะไปดึงแร่ธาตุแคลเซียมออกจากกระดูกด้วยนี่คือผลร้ายคนที่ชอบกินเค็มอย่าเข้าใจผิดว่าจะแพ้ผิวแห้งกร้านเป็นหน้าหมองคล้ำเป็นกระด่างกระดำอย่างเดียวนะมันยังทำให้กระดูกของเราผุไวนะคะแล้วก็คอลลาเจนเราแตกหักเปราะนะไม่สดใสค่ะ โอ้พูดไปถึงประเด็นที่3นะคะสวัสดีค่ะน้องฐานิชาแซ่เตียนะคะสวัสดีค่ะน้องไมรานะคะน้องตุ๊กจารุณีผู้น่ายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะตอนนี้ไป อาหารที่ทำให้หน้าแก่สิ่งที่4นะคะก็คืออาหารปิ้งย่างใครเคยเห็นคนขายอาหารปิ้งย่างบ้างหน้าเขาจะคล้ำๆแล้วก็มันๆแล้วก็จะมีริ้วรอยแล้วก็ คือมันเต็มไปด้วยอนุมูลเขม่าวควันที่เกิดจากการสารไฮโดรคาร์บอนเนี่ยเวลาเราเอาเนื้อสัตว์นะไปคลุกกับผงชูรสแล้วก็ไปปิ้งย่างบนเตาร้อนๆนะความร้อนที่มันมาปะทะกับเนื้อสัตว์และมีผงชูรสมันจะเกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นะเกิดเป็นสารไฮโดรคาร์บอนเหมือนเราอะไปยืนอยู่ท้าย รถที่มีควันเขม่าวควันแบบว่าดำๆตลอดเวลาเลยสำหรับคนที่ยืนปิ้งย่างนะไม่ว่าจะปิ้งคอหมูปิ้งลิ้นหมูย่างยิ่งไส้ย่างอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะตอนนี้ถ้าเราสังเกตแบบนี้เรารู้ว่าคนปิ้งเนี่ยหน้าค้ำๆและก็อันนี้มีที่ยืนยันมาแล้วนะที่ตัวเองรู้จักนะเขาเป็นแบบมะเร็งปอดทั้งสามีภรรยาที่ขายอาหารปิ้งย่างเลยนะอ่ะอันนี้แปลว่าเราเป็นผู้กินเราอาจจะไม่ได้ไปยืนรมควันตรงนั้นแต่ทราบไหมคะว่าตัวอาหารของเราเนี่ยซึ่งเป็นโปรตีนวางอยู่บนเตาย่างๆเนี่ยมันดูดควันพิษแบบดูดซับไปในเนื้อสัตว์เรียบร้อยแล้ว เราซื้ออาหารปิ้งย่างมากินไก่ย่างปลาย่างเราก็จะได้อนุมูลพิษควันเขม่าไฮโดรคาร์บอนติดมาเยอะๆมีหลักฐานยืนยันนะ คือคนขายเนี่ยก็มักเป็นมะเร็งปอดใช่ไหมคนกินก็มักจะมีเป็นมะเร็งทางเดินอาหารเพราะอะไรกินเข้าไปอาหารทุกอย่างที่มีสารพิษไฮโดรคาร์บอนก็อยู่ในทางเดินอาหารและไอจุลินทรีย์ร้ายมันชอบเสียด้วยมันชอบพวกอนุมูลพิษต่างๆนะคะและแถมยังมีโซเดียมมีสารกันบูดมีผงหมักปรุงเนื้อสัตว์อันนี้นะจุลินทรีย์ร้ายๆมันชอบมากๆเลยมันมีชื่อด้วยนะพวกจุลินทรีย์เนี้ยพวกเฮลิโคแบคเตอร์เนี่ยมันชอบกินพวกตระกูลเนี้ยเค็มๆและเนื้อสัตว์นะอันนี้เป็นทบทวนสัปดาห์ที่แล้วเรามาสัปดาห์นี้กันดีกว่าสัปดาห์นี้นะคะเรื่องสิ่งที่5แล้วกันที่ทำให้หน้าเราแก่นะ ที่ทำให้หน้าเราแก่ใครบ้างคะไม่อยากหน้าแก่ขอกด5มารัวๆหน่อยเพราะว่านี่คือข้อที่5ค่ะ ตัวเองนะคะ ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีวัตถุประสงค์หลักว่าตัวเองไม่ได้อยากหน้าแก่นะแต่ตัวเองมีวัตถุประสงค์ว่า จะมีสุขภาพที่แข็งแรงแบบนี้ไปชั่วชีวิตของตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งลูกไม่ต้องพึ่งหลานหาเงินใช้เองนะคะหาของกินเองไม่ต้องไปรอใครเอามาป้อนเอามาเสิร์ฟเอามาใส่สายยาเราต้องการแบบนั้นใครหัวใจเดียวกันอยากแข็งแรงยันแก่ยันเฒ่านะคะกด5มาเลยค่ะกด5มารัวๆเลยนะคะโหขอบคุณทุกท่านเลยนะคะแปลว่าทุกท่านนะคะมีความตั้งใจที่จะมีสุขภาพดีๆไว้นี้เพื่อเป็นของขวัญดีๆให้กับลูกหลานไม่ใช่ว่าพอแก่พอเฒ่าเอาของขวัญที่ร่างกายแบบว่า หมดเรี่ยวหมดแรงเจ็บๆป่วยๆมอบเป็นมรดกให้ลูกหลานนะเป็นมรดกร่างกายที่เน่าๆเปื่อยๆแต่ได้ให้มรดกที่ดิน100 ล้านไปเรียบร้อยให้ทรัพย์สินให้บ้านให้รถให้ทุกสิ่งทุกอย่างก็คิดว่าเขาจะนำเอากลับมานะคะดูแลเรานะมีน้อยนะคะที่จะยอมนะคะที่จะทนอยู่กับคนเจ็บคนป่วยเพื่อดูแลป้อนน้ำป้อนท่าพาไปหาหมอจะบอกว่าใครก็ตามนะคะมีคนป่วยในบ้านเนี่ยมันเครียดมากๆตัวเองเคยเจอ สภาวะนี้แล้วนะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่สมัยก่อนตัวเองไม่ได้เรียนรู้เรื่องสุขภาพคุณพ่อเรียกว่าเตี่ยนะเป็นทั้งเบาหวานความดันไขมัน จนวาระสุดท้ายที่เสียชีวิตคือเป็นตับโตเพราะว่ากินยาเยอะกินน้ำน้อยไม่เปลี่ยนแปลงอาหารกินแต่หวานๆมันๆตามใจชอบเพราะคิดว่ามียาแล้วนี่แหละคือจุดที่อยากวันนี้อยากมาบอกมาแบ่งปันให้กับทุกคนได้ทราบว่าเนี่ยเรามีวิธีไหนดีๆที่จะช่วยแก้ได้เนาะอ่ะปิ้งย่างจบไปแล้วนะคะสิ่งที่5ในวันนี้อยากจะบอกว่าเพื่อนกับปิ้งย่างค่ะก็คือทอดถูกไหมคะเมื่อกี้ปิ้งย่างเนี่ยมันไม่ได้มีน้ำมันจาก ใส่ลงไปในกระทะนะแต่มันก็คงจะมีจากน้ำมันในเนื้อสัตว์ถูกไหมคะ แต่ตอนนี้ถ้าทอดล่ะคะทอดนี่เราต้องใส่น้ำมันไปท่วมๆไม่งั้นมันจะทอดไม่กรอบไม่อร่อยโดยเฉพาะการทอดด้วยน้ำมันทั่วไปมันไม่อร่อยหรอกมันต้องทอดด้วยน้ำมันปาล์มมันถึงทำให้อาหารของเรากรอบอร่อย นี่แหละค่ะแต่ผลเสียของมันคืออะไรรู้ไหมคะน้ำมันปาล์มเนี่ยมันเป็นน้ำมันที่โดนความร้อนไปมากๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็กลายเป็นสารพิษและเคมีแล้วก็กลายเป็นเหมือนจระบีอุดในลำไส้เคยเห็นไหมเปิดเครื่องยนต์รถนะคะ สวัสดีน้องมีนาเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ นิโจ๊กนะคะพัชนียานะคะ อันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่กด5มารัวๆเลยนะคะอันนี้น้ำมันทอดเนี่ย ที่ผ่านความร้อนสูง มันมีค่ากับเท่ากับการใช้น้ำมันใช้ซ้ำ ที่เขาบอกว่าเราไม่ควรใช้น้ำมันใช้ซ้ำเพราะว่ามันผ่านกระบวนการความร้อนขั้นที่1แล้วใช่ไหมคะมันก็จะมีการเติมพวกอะตอมพวกไฮโดรเจนลงไป น้ำมันจากน้ำมันปาล์มธรรมดาก็กลายเป็นน้ำมันที่มีพิษแล้วเราปล่อยให้มันเย็นแล้วเราก็กลับมาทอดใหม่นะมันก็ร้อนขึ้นมาอีกรอบนึงความเป็นพิษก็วนเวียนอยู่ในอาหารของเรานะการหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันทอดซ้ำเนี่ยก็ลดประเด็นในเรื่องของสารพิษได้ระดับหนึ่งนะแต่มันก็ยังหนีไม่พ้นกับการที่เราทอดและกินอาหารที่ความร้อนสูงนะความร้อนที่สูงเนี่ยมันจะผลิตนะสวัสดีค่ะน้องนุชจีโอนะคะความร้อนสูงเนี่ยมันจะทำให้ โมเลกุลของธาตุที่อยู่ในเนื้อสัตว์นะอยู่ในแล้วก็ในน้ำมันเนี่ยแปลงสภาพกลายเป็นสารอนุมูลอิสระหรือสารพิษเกิดขึ้นมาแปลว่าอะไรก็ตามนะที่เราผ่านขบวนการที่ความร้อนสูงมันจะให้สารพิษผสมลงมาเสมอเลยนะคะเพราะว่ามันไปกระตุ้นทำให้นะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันทำให้มีการนะคะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างมีการเติมอะตอมธาตุลงไปผลตามมาคืออะไรเราก็จะได้อาหารที่ผสมด้วยสารพิษนะอันนี้ของทอดเนี่ยของแถมคืออะไรก็ได้ไขมันไปเต็มๆนะไม่ใช่ไขมันดีแน่นอนเพราะความทอดการทอดต้องใช้ความร้อนสูงมีวิธีแนะนำค่ะแก้ไขอย่างนี้เลยนะคะให้เรานะคะลองนับครั้งดูว่าสัปดาห์หนึ่งสมมุติเรากิน อาหารทอดประมาณอาทิตย์ละ7วันเลยให้เรานะคะลองลดลงลองฝึกที่จะลดลงค่ะเพราะอะไรก็ไม่ดีเท่ากับการป้องกันการนำเข้าดีกว่า ดีกว่านะเหมือนกับที่ศาสดาทุกศาสนาตรัสรู้ไว้เลยว่า เราอะรู้ต้นเหตุเนี่ยเราไปแก้ที่ต้นเหตุดีกว่าต้นเหตุของการได้รับสารพิษจากการทอดเนี่ยก็คือความร้อนสูงเนี่ยเราลองเปลี่ยนสิคะเปลี่ยนเหตุสิคะแทนที่จะเอาเนื้อสัตว์หรือว่าอาหารต่างๆไปผ่านความร้อนสูงด้วยการทอดเราอะเปลี่ยนแปลงมาเป็นนึ่งดีไหมต้มดีไหมตุ๋นดีไหมเพราะกระบวนการนึ่งต้มตุ๋นเนี่ยความร้อนเนี่ยจะน้อยกว่านะขบวนการทอดและที่สำคัญนะคะก็ไม่ต้องเจอกับน้ำมันด้วยโอ้โหโอ้โหอันนี้คุ้มนะ ใครบ้างคะตัดสินใจนะคะจะยอมเปลี่ยนแปลงนะคะค่อยๆลดเอาค่ะจากเดิมที่กินแต่ของทอดของทอดให้ค่อยๆลดนะคะให้เป็นน้อยครั้งนะคะใครตัดสินใจนะคะยอมยินดีที่จะลดของทอดลงกด7มารัวๆเลยค่ะ ขอชื่นชมหน่อยเถิดนะคะหลายท่านตัดสินใจที่จะลดอาหารให้โทษประเภททอดลงเป็นนึ่งต้มตุ๋นกด7มารัวๆเลยนะคะอยากชื่นชมยิ่งนักนะคะในทุกๆวันที่เราเปลี่ยนอาหารทอดเป็นนึ่งต้มตุ๋นนะคะเท่ากับเราอะลดความแก่ไปได้หลายปีเลยทีเดียวนะคะโอ้โหน่ารักมากขอบคุณทุกท่านนะคะที่กด7มาอย่างนี้และก็ขอให้ทุกท่านนะคะได้ลองเริ่มปฏิบัตินะคะใครก็ตามที่ยังรู้สึกอยากอยู่นะคะให้ลองฝึกที่จะกินใยอาหารเพิ่มขึ้นกินน้ำเพิ่มขึ้นหรือกินประมาณเครื่องดื่มชาเขียวที่ไม่มีน้ำตาลมันจะทำให้ลดความอยากของมันๆทอดๆได้เลยทีเดียวนะคะอ่ะอันนี้ถัดมานะคะข้อที่5ผ่านไปข้อที่6ตามมาติดๆเลยนะคะข้อที่6ตามมาติดๆลองเดาสิคะว่าสมัยก่อนตัวเองเนี่ยชอบมากมากนะคะเวลาเราเนี่ยไปพักโรงแรมที่ไหนเราจะต้องลงไปกินอาหารเช้าของโรงแรมแล้วเราก็เดินตรงดิ่งไปเลยนะคะที่บริเวณที่เขามีหมุนๆค่ะแล้วก็มีแบบว่าอาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์นะคะเป็นแท่งกลมๆยาวๆอุ้ยทายสิคะว่าอะไรนะคะเราจะเดินตรงไปเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะมันอร่อยสิคะไม่รู้หลายท่านนะชอบหรือเปล่าลองทายสิคะว่าหลายท่านจะเหมือนตัวเองหรือเปล่ายามเช้าขึ้นมาเราจะต้องไปกินอาหาร American breakfast สมัยก่อนนะคะ American breakfast เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยแบบเนื้อสัตว์แปรรูปนะไม่ว่ามันจะแปรรูปออกมาเป็นไหนใครเคยกินบ้างคะใครเคยกินแฮมนะโบโลน่า ไส้กรอก เบคอน ใครเคยกินลองพิมพ์มาสิคะว่าเราเคยกินอะไรเมื่อก่อนตัวเองไม่รู้นะคะจนกระทั่งมาวันหนึ่งนะคะไปรู้จักอาเฮียท่านหนึ่งนะคะอาเฮียท่านนี้เนี่ยก็มาดูแลสุขภาพกับตัวเองแล้วเขาก็เป็นอาเฮียที่แบบว่าขายหมูใช่ไหมคะเขาบอกว่าในหนึ่งวันเขาว่าไม่ได้สนใจเรื่องการขายหมูอะไรเยอะแต่เขาอะ <coughs> จะมีหน้าที่ในการนะคะรับออเดอร์นะไขมันเปลวนะคะประมาณวันละ700ถึง 1,000 ตันเพื่อไปส่งโรงงานไส้กรอกนะพอเราได้ยินดังนี้เราก็มาคิดในใจอ๋อเราเคยได้ยินมาอยู่แล้วว่าอาหารทุกชนิดถ้ามีไขมันปนอยู่มันจะเพิ่มความอร่อย น้องคนนี้บอกว่าของโปรดเลยในอดีตโอ้ยโปรดเหมือนกันเลยค่ะไส้กรอกแฮมโบโรนาเบคอนอะไรทำนองนี้นะคะ อันนี้ จะบอกว่าในของแปรรูปตระกูลเนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ยมันปัจจุบันนะคะถูกจัดเป็นสารก่อมะเร็งอันดับหนึ่งโดยองค์การอนามัยโลกเลยทีเดียวเพราะว่าในเนื้อสัตว์แปรรูปพวกนี้แหละ แทบจะหาคุณค่าสารอาหารไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันอุดมไปด้วยเศษเนื้อนะคะหรือว่าเศษหมูเศษไก่ไขมันผงปรุงรสสารปรุงแต่งนะแล้วก็ไขมันมากๆโอ้โหผงชูรสโหมโหมนี่คือสิ่งที่เราจะได้รับถ้าเรานะคะกินสิ่งเหล่านี้เป็นอาหารเช้าแบบ American breakfast แน่ไหนใครเคยชอบดีกว่าเรารู้ว่าทุกวันนี้ทุกคนเปลี่ยนแปลงแล้วใครเคยชอบอาหาร American breakfast กด8มารัวๆเลยค่ะสวัสดีค่ะน้องวรกัญญากรกลิ่นอำไพชื่อเพราะหน้าตาสวยมากอยากรู้จักมาที่คลับยามเช้านะคะเพราะเธอเป็นบุคคลที่สวยมากๆเลยค่ะไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้นะคะเธอคงจะโดนโฉบตัวไปขึ้นเวทีนางนพมาศเนาะเดี๋ยวเราไปเชียร์กันนะคะน้องวรกัญญากรนะคะ สวัสดีค่ะน้ำม้วยสมพงษ์นะคะ พี่ตุ๊กก็กด888พี่แดงสมศรีก็กด888เพราะเคยชอบตัวเองก็เคยชอบ American breakfast หลังจากรู้แล้วว่าใน American breakfast นั้นเนี่ยอุดมไปด้วยแคลอรี่สูงๆคือพลังงานเยอะๆกินเข้าไปรอรับไว้เป็นไขมันตรงพุงไขมันตรงเส้นเลือดไขมันตรงอวัยวะต่างๆไขมันใต้ผิวหนังเพราะไขมันถึง 70% ไม่ใช่น้อยใส่ไขมันเยอะขนาดนี้เพื่อให้มันอร่อยค่ะ ที่สำคัญคือมีผงชูรสมหาศาลไม่เช่นนั้นไส้กรอกต่างๆเบคอนแฮมโบโรนาไม่เป็นที่ติดใจของเด็กยุคใหม่ที่ต้องกระแทกลิ้นด้วยผงชูรสแรงๆเพราะฉะนั้นเราจะได้โซเดียมไปแบบ high over over เลยทีเดียวนะคะนอกจากผงปรุงรสแล้วเรายังได้สารกันบูดในรูปโซเดียมอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นโซเดียมไนไตรท์นะหรือว่า สารกันบูดในกลุ่มซัลไฟด์โอ้โหเป็นพิษนะซัลไฟด์นี่คือกำมะถันอุ้ยพูดแบบว่ากระดกลิ้นนิดนึงกำมะถันทีเดียวนะคะที่เขาใส่อยู่ในกลุ่มนี้นะและไนไตรท์คือสารกลุ่มดินประสิวซึ่งมันคือดินปืน แต่เขาใส่ในปริมาณไม่มากเพื่อให้มันแบบเป็นตัวป้องกันแบคทีเรียเจริญเติบโตแปลว่าเราอ่ะได้ครบเลยนะคะเนื้อสัตว์นะเนื้อสัตว์เศษๆเนาะไขมันนะคะแล้วก็ผงชูรสแล้วก็สารกันบูดนะแล้วก็สีอาหารสีผสมอาหารสารปรุงแต่งได้ไปครบแต่ปราศจากซึ่งสารอาหารเพราะอะไรทำไมถึงบอกว่าปราศจากซึ่งสารอาหาร สิ่งเหล่านี้อาหารอะไรก็ตามนะคะที่เก็บไว้นานอาหารชนิดนั้นมันมีอายุยืนใช่ไหมแต่คนกินมันจะอายุสั้น ให้เราจำแบบนี้ไว้เราจะได้มั่นใจว่าอ๋อต่อไปเนี่ยฉันพยายามกินอาหารที่มันอยู่ได้ไม่นานคือทิ้งไว้วันสองวันก็แบบว่าบูดหรือวันเดียวข้ามคืนก็บูดอย่างนั้นคืออาหารที่มีอายุสั้นมันจะเป็นของสดของใหม่กินไปสุขภาพเราก็ไม่เสียค่ะ อันนี้เราก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารอายุยาวๆนะเช่นเขาบอกว่าหมดอายุประมาณเดือน12ปี2565นี่คืออาหารอายุยาวนะหรือหมดอายุเดือน1ปี66อย่างนี้คืออาหารที่เก็บไว้ได้นานเป็นอาหารอายุยาวเพราะมีสารกันบูดเยอะ อันนี้วิธีเลือกนะแปลว่าอะไรในชีวิตประจำวันเราอยู่ใกล้ตลาดเราอะซื้ออาหารสดจากตลาดดีกว่าไม่ว่าจะหมูไม่ว่าจะปลาไม่ว่าจะไก่ไม่ต้องแปรรูป อันนี้นะคะข้อนี้ที่ว่ากินแล้วหน้าแก่เนี่ยก็ด้วยเหตุผลประการละชนี้นะ สารกันบูดผงชูรสเยอะนะคะนอกจากอาหารแปรรูปกลุ่มเนื้อสัตว์แล้วยังมีอาหารแปรรูปในกลุ่มพวกเบเกอรี่ใช่ไหมที่เขาเก็บไว้บน shelf นานๆอ่ะ บนหิ้งขายของอ่ะนะขนมต่างๆนะที่เขาแบบว่าเก็บไว้นานๆพวกนี้มันแปรรูปมาจากแป้งขัดขาวทั้งสิ้น กินเข้าไปนะคะนอกจากได้สารกันบูดแล้วก็ยังได้น้ำตาลที่วิ่งเร็วเรียกว่าดัชนีน้ำตาลสูงใช่ไหมแล้วเราก็เรียนไปแล้วว่าเมื่อข้อหนึ่งว่ากินน้ำตาลสูงเนี่ยเกิดอะไร เกิดปัญหาค่ะคือทำให้เซลล์ของเราอักเสบจากกลไกของการที่อินซูลินทำงานเยอะเนาะ อันนี้นะคะผ่านข้อ6ไปแล้วนะคะพอเข้าใจแล้วนะคะไหนใครคะสัญญาว่านะคะต่อแต่นี้ไปนะคะจะหยุดกินอาหารประเภทเนื้อสัตว์แปรรูปและของ พวกแปรรูปหรือลดลงก็ได้นะลดลงใครมีลูกมีหลานที่บ้านก็พยายามลดลงแล้วกันนะคะตัวเองนะคะก็คือบังคับให้ลูกนะคะดื่มน้ำนะคะทานโปรตีนเพิ่มขึ้นแล้วก็ดื่มน้ำชาเขียวผลตามมาคืออะไรรู้ไหมคะทุกวันนี้นะคะลูกไม่ร้องหาไส้กรอกหรือ American breakfast อีกแล้วนะคะอันนี้คือสิ่งที่ตัวเองดีใจแล้วก็หลังจากที่เข้าใจก็ไม่ล่ออาหารคือเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ไส้กรอกเป็นตัวล่อให้ลูกทำการบ้านใช้ไส้กรอกเป็นตัวล่อให้ลูกอาบน้ำใช้ไส้กรอกเป็นตัวล่อให้ลูกตื่นนอนต่อไปนี้เรารู้แล้วว่าของเหล่านี้ไม่ดีเราจะไม่ใส่สิ่งเหล่านี้ให้สมองของลูกเราพังแน่นอนเนาะ ต่อมาค่ะข้อที่7นะคะทราบไหมคะว่าอาหารที่ทำให้ร่างกายของเราหน้าแก่แล้วตัวเราก็จะแก่เสื่อมป่วยนะคะข้อ7นะคะก็คืออะไรรู้ไหมคะอันนี้อาจจะไม่ใช่อาหารนะคะมันเป็นสิ่งหนึ่งใน8ชนิดนะก็คือควันพิษตระกูลควันบุหรี่นิโคติน ควันบุหรี่นิโคตินเนี่ยนะคะมันมีผลมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นสารไฮโดรคาร์บอนเช่นเดียวกับการแบบยืนลมควันปิ้งย่างเนื้อสัตว์ตะกี้เลยแต่มันร้ายแรงยิ่งกว่าเพราะว่ามันมีสารพิษนิโคตินเผาไหม้อยู่ในควันบุหรี่ด้วยเพราะฉะนั้นผลตามมาคือเราจะเห็นหลายคนใช่ไหมเคยเห็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีที่ชอบสูบบุหรี่ไหมปากจะดำหน้าก็จะเหี่ยวก็เพราะแล้วก็ค้ำด้วยแล้วก็ฝ้าเยอะด้วยเพราะว่าไอ้ควันบุหรี่มันจะลมหน้าเขาแต่ที่ซ้ำร้ายมากกว่าคืออะไรมันลมเข้าไปในปอดเพราะเขาอัดควันบุหรี่เข้าปอดแปลว่าอะไรทราบไหมคะปอดมีถุงลมเล็กๆนะคะเล็กๆอยู่นับเป็นแบบว่าร้อยร้อยพันพันหมื่นหมื่นมันได้รับควันพิษอย่างนี้ทุกวันทุกวันคือเขาว่าสูบเพราะเขาต้องการนะคะอิทธิฤทธิ์ของนิโคตินที่ทำให้สมองมันโล่งและสดชื่นแต่เขาไม่รู้เลยว่าไอ้ควันที่เกิดจากการสูดควันเผาไหม้ของบุหรี่นั้นเนี่ยมันไปทำร้ายเซลล์เนื้อเยื่ออ่อนๆขนาดหน้าเรายังแก่ได้เลยแล้วคิดเหรอคะว่าเซลล์ปอดนี่มันเป็นเยื่อบุที่อ่อนมากๆนะเยื่อบุที่อ่อนมากๆอ่อนมากว่ายิ่งกว่าเซลล์ในโพรงจมูกเราเสียอีกแปลว่ามันถูกทำร้ายได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นก็จะได้หลายเด้งไม่ใช่แค่หน้าแก่หน้าเหี่ยวมันยังทำให้ร่างกายของเรานะคะเป็นมะเร็งปอดนะคะเป็นมะเร็งนะคะเม็ดเลือดได้นะเพราะว่าจากควันเข้าปอดถุงลมปอดมันจะมีเส้นเลือดฝอยและทำการแลกเปลี่ยนก๊าซกัน มันไม่ได้แลกเปลี่ยนแต่ก๊าซในคนที่สูดควันบุหรี่เข้าไปมันก็แลกเปลี่ยนควันพิษนิโคตินกับเลือดด้วยแปลว่าบุคคลคนนั้นก็จะมีควันพิษนิโคตินในเลือดด้วยหลายคนไม่ต้องแปลกใจเอ้าทำไมอยู่ดีๆเกิดมาดีๆทำไมเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือลิวคีเมีย เพราะว่าเขาได้รับควันพิษอย่างเงี้ยอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะเป็นไปได้นะคะอย่าเอาแค่แบบว่ากั้นลมหายใจแนะนำให้เดินเลี่ยงไปเลยหรือนะอย่าไปอยู่ใกล้คนที่เขาสูบบุหรี่ดีกว่าแม้กระทั่งตัวเราสูบก็ให้ถอยๆให้ลดลงนะคะ วิธีแก้การสูบบุหรี่นะคะหลายคนอยู่กับคลับสุขภาพแนะนำเลยนะคะลองไปดื่มเครื่องดื่มสุขภาพที่คลับสุขภาพดูนะคะสามารถทำให้ลดความอยากนิโคตินได้ทำให้หลอดเลือดของเราโล่งได้ขยายดีและทำให้เราสมองสดชื่นโดยไม่ต้องพึ่งพานิโคตินเลยทีเดียวมาดูข้อสุดท้ายนะคะเมื่อกี้นักสูบแล้วข้อสุดท้ายข้อ8มานักดื่มค่ะนักดื่มเนี่ยดื่มดื่มไปดื่มไปทำไมหน้าแก่อ้าว คนที่ดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆนะจะทำให้ร่างกายของเราสูญเสียน้ำเยอะ ใครบ้างในที่นี้นะคะไม่ต้องตอบก็ได้นะคะดื่มแอลกอฮอล์ให้สังเกตว่าวันเวลาที่เราดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะร่างกายมันพยายามจะขับแอลกอฮอล์ทิ้ง แล้วมันก็จะขับน้ำออกไปด้วยนะอันนี้เมื่อเราขับแอลกอฮอล์ทิ้งขับน้ำไปด้วยเราดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะลุกไปฉี่บ่อยอันนี้แตกต่างจากการดื่มเครื่องดื่มสุขภาพที่ฉี่บ่อยนะคนละแบบนะอันนี้การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยปัสสาวะบ่อยแล้วก็ดึงเอา น้ำออกไปด้วยนะและผลร้ายสังเกตร้อยทั้งร้อยนะคะคนที่ดื่มแอลกอฮอล์อยู่สม่ำเสมอนานวันไปนะไม่ใช่ผิวแห้งกร้านนะนานวันไปหน้าจะหมองคล้ำดำไหมเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าตับซึ่งเป็นแหล่งสะสมของแอลกอฮอล์และพยายามกำจัดพิษจากแอลกอฮอล์เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ มันก็เริ่มตับแข็งค่ะตับเริ่มแข็งมันก็กำจัดพิษไม่ได้คนไหนกำจัดพิษไม่ได้เพราะตับไม่ดีหน้าตาก็จะดำและหมองคล้ำแปลว่าคนไหนนะคะอยากหน้าตาสดใสต้องดูแลตับให้ดีค่ะการดูแลตับให้ดีก็คือไม่ใช่เพียงแค่หลีกเลี่ยงของให้โทษพวกบุหรี่แอลกอฮอล์เท่านั้นนะยังจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงอาหารสุกๆดิบๆมาเพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวพยาธิตัวจี๊ดทำลายตับและยังควรหลีกเลี่ยงอะไรรู้ไหมหลีกเลี่ยงการนอนดึก มันก็จะได้ทำให้เราตับของเราดีนะโอ้วันนี้นะคะมาครบ8สิ่งแล้วเห็นไหมคะหน้าแก่เร็วมากหากกิน8สิ่งนี้เรารู้ของดีแล้วเราลองเริ่มไปปฏิบัติดูนะคะ วันนี้นะคะก็จบแล้วครบถ้วนหลายคนเข้ามาภายหลังไม่มีปัญหารับชมย้อนหลังได้นะคะไม่ว่าจะในเพจคลับสุขภาพดีมีสไตล์หรือใน YouTube เพียงแค่เรากดติดตามมาไว้ช่อง Channel สายพิณแสงหิรัญนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ